ปัญหาของคนทานบุฟเฟ่อันนี้บุฟเฟ่1,600เหลือ1,000นะครับ วันนี้สโจจะมาให้ดูบุฟเฟ่1,600 1,000เนี่ยฮะ เวลามาทานบุฟเฟ่เห็นไหมครับนี่คือโฮตาเตะ ไม่ใช่ว่า à la carte หรือบุฟเฟ่แล้วครับดู เดี๋ยวสโจจะรีวิวให้ดูว่า มันแตกต่างกันขนาดไหน ขอมาจัดให้ตามใจลูกค้านะครับ เลย ไปออกเลยครับ อ่ะในไทยโต๊ะไหนนะ อ่ะไปเลยเดี๋ยวหอยตามไป เลยครับ เนื้อก็สั่งชอบเนื้อด้วย2 จานนะ โอ้โห โอ้ยโคตรโคตรบุฟเฟ่แล้วครับแล้วครับ